วันนี้พามาชมซิ่นหมักโคลนจากจังหวัดสุโขทัยอีกผืนหนึ่งนะคะที่ เป็นสีสไลด์โทนเย็นค่ะ ภาพรวมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณพามาชมนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะ หมักโคลนสไลด์นะคะ ลักษณะของผ้าหมักโคลนเดี๋ยวคุณสะบัดให้ชมนะคะ คือเป็นผ้าที่มีความนุ่มพริ้วระบายความร้อนได้ดี แล้วก็มีความเงานะคะ เวลาเราเดินเนี่ยผ้าจะต้องกระแสงวับวาวคล้ายไหม แต่ดูแลง่ายแบบฝ้ายทั่วไปค่ะสะบัดให้ชมดังนี้เลยค่ะ ให้เห็นความเงานะคะ เผื่อเวลาเราใส่เดินนี่จะเด่นมากๆนะคะ ผ้าหมักโคลนผืนนี้เป็นผ้าหมักโคลนสไลด์โทนเย็น สไลด์เป็นแบบไหนก็คือการยืนได้ไล่สีต่างๆนะคะ เป็นเฉด เดี๋ยวคุณอินให้ดูทีละสีทีละเฉดค่ะ สีแรกนะคะ สีที่หนึ่งเลยนะคะ จะเป็นสี สีแดงมะเหมี่ยวแดงชมพูค่ะ ข้างบนสุดนะคะ เป็นแดงชมพูแบบนี้เลยค่ะ ไล่จากหัวซิ่นสีชมพูมาแล้วก็เป็นแดงชมพู นะคะ จากนั้นมาเป็นเทาฟ้าค่ะ เป็นเทาเงินค่ะ เป็นเทาฟ้าแล้วก็เป็นแดงชมพูเพื่อให้มีเพื่อให้มีสีมีความเป็นเอกภาพนะคะ ใส่แล้วเก๋ค่ะ นุ่งแล้วสวยค่ะ ผ้ามีความนุ่มนวลดูดอกผ้า อันนี้สะบัดผ้าให้ดูดอกผ้านะคะ ดอกผ้าเป็นดอกค่อนข้างเล็กแล้วก็ฝัง ข้อดีก็คือลดการเกาะเกี่ยวค่ะ งานทอมือแท้นี่จะอยู่กับคุณได้ยาวนาน จะสวยได้ยาวนาน นี่คือดอกผ้าใกล้ๆเลยนะคะ มีความละเอียดมากๆนะคะ เนื้อนุ่มนวล นุ่งได้หลายแบบนะคะ ทีนี้ไล่มาที่หัวใจสำคัญของซิ่นผืนนี้ก็คือเชิงนะคะ เชิงลาย น้ำอ่างนะคะ ซึ่งเป็นดอกเล็กๆนะคะ ลายน้ำอ่างแบบนี้ค่ะ ดอกเล็กๆเลยค่ะ แล้วก็เปิดด้านในของผ้านะคะ เราบุผ้ากาวเฉดเดียวกัน ผ้าเป็นแบบไหนบุผ้ากาวแบบนั้น ลักษณะผ้ากาวจะเนียบมาก ไร้ฟองอากาศเราใช้เครื่องบุนะคะ เพราะฉะนั้นผ้าอยู่กับคุณได้ยาวนานกว่าแน่ๆค่ะ สนใจทักถามไถ่เข้ามาได้กดสามเหลี่ยมนะคะ คุณรินมีหมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ท่านแล้วค่ะ ยินดีตอบค่ะ